วัสดีครับใครกำลังมองหาวัวแม่แยกลูกนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่แยกลูกนะครับวัวตัวนี้เป็นวัวแม่แยกลูกนะครับมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับสถานะตอนนี้ท้องสี่เดือนนะครับสถานะท้องตอนนี้สี่เดือนนะครับท้องกับพ่อคุมฝูงนะครับวัวท้องกับพ่อคุมฝูงวัวตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับสูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบสองนะครับเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบสองท้องสี่เดือนนะครับท้องสี่เดือนราคานะครับราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับเฟรมใหญ่นะครับวัวชุดนี้เฟรมใหญ่เป็นวัวท้องนะครับเป็นวัวท้อง ดูบันท้ายนะครับท้องสี่เดือนนะครับท้องสี่เดือน เบอร์ใหญ่นะครับ